สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาความยาวด้านที่ไม่ทราบค่านะคะจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมาแล้วนะคะไปดูกันเลยนะคะก่อนที่จะไปดูนะคะในเรื่องนี้เราจะขอทบทวนการเขียนความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะคะครั้งที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทํากิจกรรม โดยหาค่า c ให้ใช้มันบรรทัดวัดความยาวจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากในหนังสือนะคะเดี๋ยววันนี้คุณจะขอทบทวนเขียนความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีอยู่ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กาลังสองบกด้วย b กาลังสองซึ่ง c เป็นความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากส่วน a และ b เป็นความยาวด้านประกอบมุมฉากนะคะ เทคนิคในการเขียนความสัมพันธ์ก็คือให้นักเรียนหาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนแล้วก็เราเอามาวางไว้ข้างหน้านะคะส่วนด้านที่เหลือก็จะต้องเป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะเรามาดูรูปแรกเลยค่ะรูปสามเหลี่ยมสีส้มนะคะด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือตัวเด้านประกอบมุมฉากก็คือ N กับ O ดังนั้นเราก็จะเขียนความสัมพันธ์เป็น M กําลังสองเท่ากับ n กําลังสองบวกด้วย O กําลังสองนะคะ สามเหลี่ยมรูปที่สองค่ะด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเลขห้าน,นะคะด้านประกอบมุมฉากคือ x กับ4เราจะเขียนความสัมพันธ์เป็นกําลังสองเท่ากับ x กาลังสองบวกด้สีกลังสองนะคะรูปสามเหลี่ยมรูปที่3นะคะด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ25ด้านประกอบมุมฉากคือ x กับ24จะเขียนความสัมพันธ์เป็น25กําลังสองเท่ากับ x กาลังสองบวก24กําลังสอง รูปที่สี่ค่ะด้านตรงข้ามมุมฉากคือ a นะคะด้านประกอบมุมฉากก็จะเป็น9กับ12ดังนั้นเขียนความสัมพันธ์เป็น a กาลังสองเท่ากับ9กําลังสองบวกด้วย12กําลังสองรูปสามเหลี่ยมรูปที่ห้านะคะด้านตรงข้ามมุมฉากคือตัว x ด้านประกอบมุมฉากคือ18และ24เขียนเขียนความสัมพันธ์เป็น x กาลังสองเท่ากับ18กําลังสองบวก ยี่สิบสี่กลังสองนะคะรูปสุดท้ายนะคะสามเหลี่ยมมุมฉากสีเหลืองด้านตรงข้ามมุมฉากคือตัว x นะคะด้านประกอบมุมฉากคือ1นและ1เขียนความสัมพันธ์เป็น x กําลังสองเท่ากับ1กําลังสองบวกด้วย1กําลังสองนะคะอันนี้คือวิธีการเขียนความสัมพันธ์นะคะอ่ะเราไป การเขียนความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะนอกจากที่เราจะให้เขียนค่า c กําลัง2ขึ้นก่อนความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากขึ้นก่อนนะคะเราสามารถจัดสมการในรูปใหม่นะคะเช่นครูอยากจะเขียนเป็น a กําลัง2 b บวกอครูย้ายไปลบกับ c กําลัง2ข้างหน้านะคะ หรือครูอยากจะเขียนเป็น b กําลังสองนะคะ a บวกอยู่กับ b กําลังสองครูก็ย้ายไปด้านหน้านะคะเป็น c กําลังสองลบ a กําลังสองเท่ากับ b กําลังสองนะคะเราเขียนสมการได้หลากหลายแบบนะคะ,ะครูก็จะเขียนให้อยู่ในรูปที่เรียบร้อยนิดนึงนะคะเขียน a ไว้ข้างหน้า a กําลังสองไว้ข้างหน้าแล้วก็ b วีวกําลังสองข้างหน้านะคะสังเกต เราจะพบว่าความยาวด้านที่ยาวที่สุดก็คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน c นั่นเองนะคะอันนี้เราสามารถใช้สูตร c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บก b กํลัง2เป็นการหาด้านที่ยาวที่สุดก็คือหาด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะจะใช้สูตรบวก ส่วน A กำลังสองกับ B กำลังสองนั้นเป็นด้านประกอบวงฉากจะเป็นด้านสั้นๆกว่านะคะอันนี้เราก็สามารถใช้สูตรลบก็คือหาค่าของความยาวด้านที่มากที่สุดลบด้วยความยาวด้านอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็จะได้ความยาวด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งที่เหลือนะคะอันนี้ก็คือจะใช้สูตรลบหาด้านยาวเราใช้สูตรบวก หาด้านสั้นเราใช้สูตรลบนะคะเราไปดูตัวอานะคะการหาความยาวด้านที่ไม่ทราบค่านะคะในกรณีที่โจทย์กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้ความยาวด้านสองด้านมาแล้วก็ให้เราหาความยาวด้านที่ไม่ทราบค่าอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้ข้อที่หนึ่งสามเหลี่ยมมุมฉากสีเหลืองนะคะด้านตรงข้ามมุมฉากคือ x นะคะ แสดงว่า x เนี่ยที่เขาจะให้เราหาเนี่ยเป็นด้านยาวที่สุดนะคะหาด้านยาวเราใช้สูตรบวกนะคะวิธีทํานักเรียนเขียนนิดนึงความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ก็คือเอา x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก12กับ35เป็นด้านประกอบมุมฉาก เขียนความสัมพันธ์เป็น x กาลังสองเท่ากับ12กํากลังสองบวกด้วย35กํากลังสองแล้วนักเรียนก็ไปหากาลังสองของ12แล้วก็35กํากลังสองแล้วมารวมกันนะคะได้114บวก1225ก็จะเท่ากับ1369แล้วก็ไปหาดูว่าเลขอะไรเอ,อ่ยยกกำลังสองได้1369นกะคะก็คือหาค่า square root ของมันนั่นเองนะคะ ค่าสแควร oot ของ1369ก็คือ37นะคะนักเรียนจะใช้การเปิดตารางหรือการใช้การแยกตัวประกอบก็ได้นะคะสังเกตเห็นว่าคุณครูจะตอบเฉพาะค่าบวกนะคะค่าลบเราไม่ใช้เพราะเรื่องนี้เป็นการหาความยาวนั่นเองนะคะนักเรียนสังเกตได้เลยทุกข้อแทบจะทุกข้อนะคะจะหาความยาวเนี่ยเราต้อง ตอบเป็นค่าบวกเท่านั้นนะคะความยาวติดลบไม่มีความสูงติดลบไม่มีนะคะเห็นไหมคะอันนี้นะต่อไปข้อที่สนะคะให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นเดียวกันนะคะมีความยาวด้าน6.1 1 1และก็ x x คือด้านที่เราจะต้องหาเรามาดูว่า x เป็นด้านสั้นหรือด้านยาวนะคะพบว่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ6.1 แสดงว่า6.1เป็นด้านยาวดังนั้น x ต้องเป็นด้านสั้นแน่นอนนะคะเราจึงจะต,ต้องใช้สูตรลบนะคะมาเริ่มวิธีทำกันเลยวิธีทำความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะก็จะเขียนเป็น6.1กำลัง2เท่ากับ1.1อะกำลัง2บวกด้วย x กำลัง2แต่ข้อนี้เราจะใช้สูตรลบแล้วก็เขียนเขาเรียกว่า เขียนสรรมการในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเขียนเป็น x กาลังสองเท่ากับ6.1กาลังสองลบ1.1กาลังสองเอา6.1ขึ้นก่อนเพราะว่า6.1เป็นค่ามากสุดนะคะใช้สุดลบนะหาด้านสั้นนะคะ เราก็ไปคูณนะคะ6.1คูณ6.1ได้37.21 1.1คูณ1.1ได้1.21รวมกันได้36นะคะนักเรียนก็ไปหาค่าของ x ก็คือ square root 36ซึ่ง x ก็คือเลข6นั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้ความยาวด้านที่ไม่ทราบค่าก็คือ6นะคะ ตรงนี้นักเรียนก็คูณกันนะคะอย่าลืมนะทศนิยม1ตําตำแหน่งคูณ1ตําตำแหน่งจะได้2ตํตำแหน่งนะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดข้อ3อยู่ในหนังสือเรียนหน้า55-56ถึง56นะคะให้ทำข้อ1ถึงข้อ6นะคะนัะกเรียนวาดรูปด้วยนะคะเพื่อฝึกนะคะคุณครูม .3 ได้ สั่งมาเลยนะคะว่าให้นักเรียนมส2พาดรูปด้วยนะคะก็จะขอจบอาการเรียนเรื่องการหาความยาวด้านที่ไม่ทราบค่าไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ